โอเคครับผมก็ สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมเช่นเดิมกับซีกายครับวันนี้อยู่กับ CMGUY Podcast ครับผมเป็นรายการที่เราจะมาพูดคุยนะครับผมมาพูดถึงหัวข้ออะไรที่มันผมอยากจะนำเสนอหรืออยากจะพูดถึงนะครับผมโอเควันนี้เราอยู่กับ episode ที่สี่ของ CMGUY Podcast นะผมไม่ใช่เลฟแชร์นะเลฟแชร์คือ เลฟแชร์คือการที่เราจะมาพูดถึง ความรู้สึกของอนิเมะหรือทำสิบอันดับหรืออยากจะทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอนิเมะหรือคอนเทนต์ในช่องเรานะผมคือช่องเราจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะเราอยากจะทำเลฟแชร์เกี่ยวกับอนิเมะอันนี้จะเป็นแยกอีกกรณีนึงส่วนพอดแคสต์เนี่ยจะเป็นเราจะมาตั้งหัวข้อสักหัวข้อหนึ่งแล้วเราจะมาพูดคุยกันหรือมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญแล้วเราจะมาพูดคุยกันในในวงการอนิเมะหรือนอกวงการอนิเมะก็ได้อย่างเช่น อย่างเช่นตอน episode ที่แล้วจะทำของ Hololive นะครับผมเออของ Hololive ผมก็ทำไปแล้วนะครับผม episode ที่สี่วันนี้เราจะมาพูดถึง คอนเทนต์ของอนิเมะในยุคปี สองพันยี่สิบ ที่โด่งดังและเป็นกระแสและเป็นสิ่งที่ทำให้ยอด sub หลายๆช่องอะไรต่างๆมันพุ่งขึ้นและเป็น จะเรียกไงดีคือเป็นเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่สามารถ ทำให้คุณดังได้ถ้าคุณทำคอนเทนต์คอนเทนต์นี้ครับผมเขาบอกเลยว่ามันจะไม่ใช่ reaction ซึ่งเราบอกตรงว่าถ้าเป็น reaction และก็คอนเทนต์ที่ผมกำลังจะพูดถึงอยู่เนี่ยขอไปเสียงกดเมาส์นะผมคือกำลังจะนั่งกดและนั่งดูอะไรนิดหน่อยนะครับผม ไม่ใช่คอนเทนต์ reaction นะคือคอนเทนต์ reaction ก็เอาตรงๆแล้วมันเป็นคอนเทนต์ที่ หากินง่ายแล้วก็ จะเอาไงก็คือแบบว่าได้ยอดติดตามที่ง่ายกว่านะผมว่าเป็นคอนเทนต์ reaction มันง่ายกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงวันนี้นะครับผม นั่นก็คือคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าการสปอยนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเอาไว้พูดถึง เรื่องของการสปอยหนังหรือการสปอยอะไรต่างๆสปอยมังงะอันนี้สปอยมังงะเดี๋ยวผมจะเอาอีกกรณีหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับไอสปอยอนิเมะนะครับผมอันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสปอยมังงะสปอยอนิเมะเหมารวมกันเลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าให้พูดถึงเน้นจริงๆก็คือการทำสปอยอนิเมะครับผม ผมบอกตรงเลยนะ อันนี้ผมจะพยายามเก็บอารมณ์ส่วนตัวหรืออารมณ์แบบฉุนเฉียวหรือขึ้นจริงๆเพราะว่า ผมพูดตรงเลยนะผมโคตรที่จะเกลียดสปอยมาก เกลียดสปอยอนิเมะเกลียด เกลียดช่องสปอยอนิเมะเกลียดอะไรต่างๆคือเป็นคนที่ มีความคิดอยู่ที่ว่า ผมจะเป็นคนที่เกลียดสปอยมากถ้าสปอยในช่องนั้นมันไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยในคลิปนั้นนอกจากการสปอย ผมเกลียดมากผมจะไม่ติดตามช่องนั้นเป็นอันขาดถ้าช่องนั้นมีการสปอยอนิเมะ แต่ว่าการสปอยผมจะแยกอีกกรณีหนึ่งก็คือ การมีสปอยและมันนั่งวิเคราะห์แต่ละฉาก ผมจะชอบอย่างนี้มากกว่า สมมติเรามาสปอยมานั่งวิเคราะห์ฉากนี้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 มาวิเคราะห์ซีนนี้มาวิเคราะห์แต่ละฉากแต่ละฉากแต่ละฉากอะ มันเป็นคอนเทนต์เหมือนกันกับสปอยเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่การสปอยแล้วมันมีคุณภาพ ซึ่งการสปอยในความคิดของผมก็คือแบบมันต้องเป็นการสปอยที่มีคุณภาพไม่ใช่แค่คุณแค่พากย์เสียงและตัดต่อมามันไม่ใช่งั้นการสปอยในความคิดของผมคือการมานั่งสปอยและนั่งวิเคราะห์ เอาง่ายคือมานั่งรีวิวอะสปอยแล้วมารีวิวอันเนี้ยผมจะชอบมากๆมันมีช่องหนึ่งที่มีช่องคอนเทนต์สปอยหนังแล้วมานั่งวิเคราะห์แบบรีวิวหนังอะและทำช่วงสปอยอะ หนอนหนัง หนอนหนังดีมากอันนี้ผมจะไม่เอาภาพประกอบมาลงอะไรมากเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรให้ใช้ซาวประกอบใช้ภาพประกอบอะไรมากนะครับผม ช่องหนอนหนังคือช่อง รีวิวหนังสปอยหนังบวกกับนั่งวิเคราะห์ที่ ดีมากๆดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาในวงการ รีวิวหนังไทยเลย เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์สปอยและมานั่งวิเคราะห์และนั่งรีวิวที่มีคุณภาพมากไปดูนะครับผมหนอนหนัง เอส ทู พี พี แปด เค อันนี้ผมไม่รู้ว่าช่อง เอส ทู พี พี แปด เค เนี่ยได้ ทำคอนเทนต์อย่างนี้นะคือแบบ analyzing อ่ะวิเคราะห์ฉากต่อฉากอ่ะแล้วมานั่งวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์โอ้โหผมโคตรชอบมากนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นเว้ยคือการสปอยอ่ะ ในความคิดของเราก็คือแบบถ้าสมมติผมมาทำสปอยสักเรื่องหนึ่งอ่ะ ผมจะทำอย่างนี้ คือนั่งสปอยและนั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ยตรงนี้ดีไหมตรงนี้แย่ไหม ผมทำอย่างนี้ ถ้าผมจะมีสปอยในอนาคตผมจะทำอย่างนี้เว้ย โอเค เรามาพูดถึง หัวข้อนะผมเมื่อกี้อันนี้ไปแล้วหัวข้อหลักจริงๆของเราก็คือแบบ เมื่อ จะเรียกเอาเอาหัวข้อนี้ว่า เมื่อช่องสปอยอนิเมะมันมีมากเกินไปแล้วนะครับผม หัวข้อหลักของเราคือเมื่อช่องสปอยอนิเมะ มีมากเกินไปแล้ว เอาเอางี้ดีกว่าเมื่อ การสปอยอนิเมะมีมากเกินไปแล้วดีกว่าอันนี้จะเหมือนคล้องจองมากกว่านะผมเมื่อช่องเมื่อการสปอยอนิเมะมีมากไปแล้วที่ผมพูดอยู่หัวข้อนี้คืออะไรรู้ไหม คือที่ว่าในยุคเนี้ยในปีเนี้ย ผมเห็นช่องสปอยอนิเมะเกิดขึ้นมาเยอะมากๆ จริงๆแล้วมันมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วอะมันมีช่องช่องหนึ่งที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสปอยอะผมไม่พูดช่องกัน ชื่อชื่อช่องว่าตัวเคนำหน้า คนน่าจะรู้กันนะว่า เทพเจ้าแห่งวงการอนิเมะที่เขาเด็กเนิร์ดเขาเรียกกันอะเด็กเรียกเรียกเขาเด็กติ่งเขาเรียกกันอะ ก็คือช่องอะไรนะครับผมช่องตัวเคอะ นั่นแหละเขาเริ่มมาแล้วก็ในช่วงของปีเนี่ย มันมีกระแสการสปอยหนังแล้วก็สปอยอนิเมะที่มันมีเกลื่อนสัตว์ ช่องอนิเมะโผล่มาสปอยอนิเมะโผล่มาสิบช่องยี่สิบช่องสามสิบช่องสี่สิบช่องปัจจุบันตอนนี้ผมเชื่อว่ามีมากกว่าห้าสิบช่องครับ และเชื่อว่าในอนาคตมันจะมีมากกว่าร้อยช่อง ผมเชื่อว่าอย่างนี้ มันไม่มีทางหายไปได้ง่ายๆหรอกไอคอนเทนต์แบบเนี้ย มันไม่มีทางหาไปง่ายๆแน่นอนครับผม มันมีมากเกินไป ในความคิดของผมอะ มากเกินไปจนกบคอนเทนต์ที่ไม่ได้ทำช่องสปอย คนที่ไม่ได้ทำช่องสปอยอนิเมะเขาจะเกิดยากนะครับ ผมบอกเลย เกิดยากมาก อย่างเช่นของผมอย่างเงี้ย ก็นี่ผมอะ ผมพูดตรงอะ ช่องผมควรได้พัน sub ด้วยซ้ำนะตอนเนี้ย แต่ว่าผมโดนกบไง เอาจริงอะ คอนเทนต์ของช่องผมอะ รีวิวอย่างเงี้ย แนะนำ ไอความรู้สึกหลังดูสามตอนแรกอะ เล็บแชร์อย่างเงี้ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าไอเล็บแชร์มีคุณภาพมาก ไอคลิปที่ผมทำไมผมถึงรักคิโนะอะ โอ้สุดยอดมาก ความรู้สึกหลังดูผมว่าพูดซะดีมาก อะไรอะ ผมทำคลิปคุณภาพได้แบบดีๆหลายอย่างอะ แต่ในความคิดของผมอะ มันมีหลายช่องที่ไม่ได้ทำช่องสปอยอนิเมะแล้วมันแล้วมันไม่เกิดอะ มันมีหลายช่องนะครับผมเห็นมาแล้ว ไอช่องที่กาย เอ เจ ก็อีกช่องหนึ่ง ช่องนั้นเป็นช่องที่ตัดต่อได้มีคุณภาพมากเหมือนกัน แล้วก็โดนกบเพราะกระแสการสปอยอนิเมะ ช่องสปอยอนิเมะมันมีเกลื่อนมาก มันมีเกลื่อนจนผมรู้สึกแบบ กูอยากจะบ่นเนี่ย อยากจะพูด อยากจะอะไรที่มันมากกว่านี้ ซึ่งผมเคยทำไลฟ์บ่น ไลฟ์อะไรไปแล้วไง ไลฟ์พูดถึงการสปอยไปแล้ว ซึ่งอันนี้เราจะมาพูดถึงโดยรวมว่า ผมมีความรู้สึกอะไร ผมพยายามควบคุมอารมณ์มานะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังหัวเราะสุดๆเลย คือ สิ่งที่ผมได้มาทำ ได้อัดเสียงหรือได้มาพูดคุยถึงอันเนี้ย คืออะไรรู้ป่ะ คือมันมีช่องช่องหนึ่งที่ทำสปอยจอมมาร ตอนที่เก้า แล้ว คลิปเวลาเท่ากับตอนตอนหนึ่ง ซึ่งสมัยนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่ามันถึงขั้นที่ช่องสปอยอนิเมะตอนหนึ่งสามารถรีวิวสปอยได้ทั้งเรื่องแล้วเหรอครับผม และผมบอกเลยว่า มันเป็นการสปอยที่ไม่มีส้นตีนอะไรเลย มันมีแค่การอธิบายเกริ่นนำแล้วพูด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 จบ ไม่มีส้นตีนอะไรเลย เนี่ยเหรอคือการช่องสปอยที่มีคุณภาพยอด sub มากกว่าพัน sub ตัดต่อ เออ อันนี้พูดถึงการตัดต่อ ตัดต่อผมไม่ได้ว่าอะไรเลย ช่องตัดต่ออะไรคุณภาพมีหลายช่อง แต่ผมบอกเลยว่า ช่องที่ตัดต่อจริงๆอะที่ไม่ได้ก๊อปคลิปชาวบ้าน ไม่ได้ก๊อป เอ เอ็ม วี มา มันมีแค่ไม่กี่ช่องจริงๆว่ะ ถ้าที่ผมดูอะผมดูมาทุกๆช่องแล้ว ถ้าใครมาเถียงกับผม ผมดูมาทุกๆช่องแล้ว แล้วผมบอกเลยว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คือการเอาคลิป เอ เอ็ม วี มาทำสปอยแล้วมีอะไรเฉยๆแค่นั้น ผมเห็นหลายช่องแล้ว และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือแบบเป็นการเอาเอาคลิปตอนตอนหนึ่งหรือเอาแบบว่าคลิปใน YouTube เงี้ยที่มันมีซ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 ีอะไรต่างอะมาตัดต่อเว้ยซึ่งถามว่าอันไหนดีกว่ากันอันสองมันดีมากครับมันมีคุณภาพมากแต่ว่าพูดถึงการตัดต่อแต่เรามาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือคอนเทนต์ของมันมันไม่มีส้นตีนเลยเลยนะมันไม่มีบางช่องที่มันแบบพูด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 แล้วพูดจบ spoil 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 จบปุ๊บจบถึงแม้กูจะตัดต่อดีแค่ไหนก็ตามแต่คุณภาพก็ยังส้นตีนเหมือนเดิมคือมาตัดต่อตัดต่อตัดต่อแต่พูดพูดพูด spoil ทั้งเรื่องและจบได้เหรอครับส้นตีนมากเลยนะผมบอกเลยว่าส้นตีนเลยผมใช้คำนี้เลยผมบอกเลยว่าผมอคติการ spoil เว้ยและผมจะไม่ชอบและผมจะอคติอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าผมมีปัจจัยก็คือผมจะไม่ดู spoil อะไรเลยด้วยซ้ำหนังห่วยอนิเมะเหี้ยหนังเหี้ยมากแค่ไหนกูก็จะดูถ้าบอกว่าหนังเหี้ยแต่ซีนนี้มันดีผมก็จะไปดูผมเคยดูอนิเมะอนิเมะแย่ๆมาหลายเรื่องเลยไปดูในโปรไฟล์ เอ็ม แอล ได้ครับผมผมดูอนิเมะหลายเรื่องแล้วแล้วผมไม่เคยดู spoil เลยผมมีหลักการอยู่ที่ว่าถ้าเรื่องนี้ดีหรือเรื่องแย่มากแค่ไหนผมต้องดูให้จบผมไม่ดู spoil ไม่ดูสรุปไม่ดูอะไรทั้งนั้นสิ่งที่ผมจะดูมากที่สุดคือการรีวิวถ้าดูอนิเมะหรือดูหนังอ่ะผมจะสนใจแล้วผมจะดูการรีวิวมากกว่าเพราะว่าการรีวิวอ่ะมันทำให้ผมมีคิดความคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ดีเหรอวะเรื่องนี้แย่เหรอเรื่องนี้มีติดเรทป่ะซึ่งบอกแล้วผมชอบดูการรีวิวของหลายๆช่องของอนิเมะมากเลยแต่ผมบอกเลยว่าคอนเทนต์รีวิวอ่ะในวงการอนิเมะของไทยอ่ะน้อยน้อยนะครับผมเห็นแค่ไม่กี่ช่องนั้นอ่ะผมหนึ่งช่องอ่ะผมคือหนึ่งในนั้นที่ทำคอนเทนต์รีวิวอนิเมะและไม่มีการ spoil สักอย่างเลยอันนี้ผมจะตัดกันเลยนะช่องอนิเมะต้องไม่มีการ spoil ที่มันมีการรีวิวต้องไม่มีการ spoil ผมจะไม่นับว่าช่องนั้นเป็นช่องที่ไม่มีการ spoil นะถ้าสมมติมีรีวิวมี spoil มีอะไรต่างๆอันนั้นถือว่าช่องนั้นเป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับการ spoil เหมือนกันซึ่งผมก็ไม่ชอบเหมือนกันถ้ามีที่ spoil ถือว่าผมไม่ชอบเลยผมจะอคติช่องนั้นมากนะครับผมผมบอกเลยผมไม่ชอบนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งของเรื่องของคลิปนะผมวันนี้จะพูดถึงคลิปก่อนก็คือแบบเสียงพากย์แล้วก็ชื่อคลิปคุณตั้งปกคลิปว่าสนุกมากอะไรก็ตามแต่เสียงพากย์ของคุณอะน่าเบื่อชิบหายบางช่องอะผมเห็นช่องหนึ่ง spoil พันเดอร์อะเขาบอกว่าตลกมากสนุกมากแต่เสียงพากย์มึงเหมือนเหมือนเสียงที่น่าเบื่อมึงพากย์แบบว่าตอนนี้นะครับเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของอิจิโนะและการเดินทางของนางเอกไปการใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ส่วนหนึ่ง สวดพระเหรอครับ สวดมนต์เหรอ ผมเห็นนะ ผมมีบางช่องที่พูดอย่างนี้จริง คือพูดแบบน่าเบื่อมาก แต่ตั้ง แต่ตั้งชื่อคลิปว่าสนุกเป็น clickbait อะ แม่งโคตร clickbait นะเว้ย ตั้งหัวคลิปว่าคลิปนี้สนุกมาก ตลกมาก แต่เสียงพากย์อย่างกับเสียงมึงคุณสวดมนต์อะ วันนี้อยู่กับตอนที่มีชื่อว่า ตอนนั้นมี อะไร อันนี้จะบ่นถึงของคลิปนะเว้ย โอเค เรามาพูดถึง คอนเทนต์ของการสปอยล์จังนะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับ ข้ออ้างไม่มีอะไรดู ไม่ควรเอามาใช้เกี่ยวกับข้ออ้างในการดูสปอยล์นะครับ ใครเอาข้ออ้างว่าไม่มีอะไรดูมาเป็นข้ออ้างในการดูสปอยล์ อย่ามาคุยกับผมนะ ผมจะเกลียดข้ออ้างนี้มาก เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าถ้าดูในชีวิตผมอะ ผมมีเวลานั่งหน้าจอคอมอยู่แค่สองชั่วโมงอะ และอย่าลืมด้วยว่าสองชั่วโมงที่ผมอะ ทุกๆวันอะ ตั้งแต่เสาร์ยันอาทิตย์อะ สองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงอะ ถ้าสมมติผมมีงานเนี่ย แล้วผมจะทำไงรู้ป่ะ ผมมีหลักการแต่ผมพูดก่อนว่า ทำไมผมถึงสามารถแบ่งเวลาดูอนิเมะตอนหนึ่งได้ครับ ผมถามแค่นี้คนที่ใช้ข้ออ้างว่าไม่มีเวลาดูอะ ผมมีเวลาเรียน ผมมีงาน งานบางวันนี่งานยุ่งมาก เรียนบางอย่างนี่การบ้านเยอะมาก ทำไมผมถึงใช้เวลาสองชั่วโมงในการทำการบ้านหน้าคอม มีเวลาดูอนิเมะได้ คุณตอบผมมาครับ ถ้าใช้คอนเทนต์อันนี้มา ถ้าใช้คำพูดแบบว่า ไม่มีเวลาดูอนิเมะเพราะดูสปอยเนี่ย แล้วมาดูสปอยดีกว่าเนี่ย ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับผม เพราะมีบาง เพราะมีบางคนอะ เพราะมีบางช่องเขาใช้แบบว่าตอนหนึ่ง ไอคลิปตอนหนึ่งเวลาเท่ากับอนิเมะจริงอะ ยี่สิบสี่นาทีเท่ากันอะ มันไม่ใช่ข้ออ้างแล้วนะครับ คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ มันมีเวลาบ้างส่วนใหญ่ก็หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะ บางคนเหนื่อยผมก็ไม่ว่าอะไรกันหรอก บางคนเหนื่อยอะไรต่างมีเวลาดูพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ทำไมคนอย่างผมที่มีเวลาว่างแค่หน้าหน้าคอมแค่สองชั่วโมงสามารถดูอนิเมะเรื่องหนึ่งได้ บางทีอ่ะ บางทีอ่ะครึ่งชั่วโมงเท่านั้นสามารถดูอนิเมะตอนหนึ่งได้อ่ะ ทำไมผมทำได้ครับ เอาตรงเลยนะ สมมุติผมมีเวลาแค่สองชั่วโมงอันเนี้ย อันนี้มีเวลาสองชั่วโมงจริงทุกๆวันอ่ะ ผมจะทำงาน ผมจะแบ่งหน้าจอเลย เพราะผมมีสามารถทำงานและดูนะ ดูอนิเมะตอนหนึ่งได้รู้เรื่อง ผมโหดมากนะครับผม ผม ผมใช้วิธีนี้มาหลายปีแล้ว ก็คือการมีเวลาสองชั่วโมงใช่ไหม ทำงาน ทำงานสองชั่วโมงเลย และอีก และอีกแท็บหนึ่งมันจะแบ่งครึ่งได้ หน้าจอหนึ่งสามารถแบ่งครึ่งได้สี่ห้าตัวนะครับผม สี่อันเลย สองหน้า ครึ่งซ้ายครึ่งขวา ครึ่งซ้ายทำงาน ครึ่งขวาดูอนิเมะตอนหนึ่ง เปิด Netflix ดู เปิด เอ เอฟ เอส ดู เปิด New Thailand ดู เปิดดู เปิดดูหนังเรื่องนึง สองเรื่อง สมมติแบบตอนนึงรวมกันชั่วโมงนึง สองเรื่องผมใช้เวลาดูชั่วโมงนึงนะผมสองตอนใช้เวลาดูชั่วโมงนึง ก็คือแบบแบ่งงานทำทำทำเสร็จแล้ว มีเวลาว่างดูอีก มีมีเวลาว่างงานเสร็จแล้ว ถ้างานยังไม่เสร็จผมก็ดูสองตอน สองตอนรวมสี่ตอน สองชั่วโมงผมสามารถดูอนิเมะตอนหนึ่งได้สี่ตอนนะผม อันนี้ผมไม่นับเวลากลับมานะที่ว่า เอาจริงๆแล้วผมอะจะกลับมาที่บ้านอะช่วงพันหนึ่ง ช่วงหนึ่งทุ่ม ไอ้ที่เหลือก็มีกินข้าวอาบน้ำก็ใช้เวลาประมาณ สองทุ่มนะครับผม สองทุ่ม แล้วก็ หลังจากนั้นอะผมอะจะทำการทำการงานและดูอนิเมะไปด้วย ซึ่ง ซึ่งผมอะสามารถแบ่งเวลาส่วนนี้ได้นะครับผม ถ้าจะมาเถียงกับผมเรื่องคอนเทนต์สปอย อย่าใช้ข้ออ้างในการไม่มีเวลาดูมาคุยกับผม ผมจะเกลียดข้ออ้างนี้มาก เพราะว่าผมมีเวลา ผมมีเวลาเรียน ผมทำงานหนัก ผมเรียนหนัก ทำไมผมสามารถมีเวลาว่างสองชั่ว มีเวลาว่างสามารถดูอนิเมะได้ครับ ไม่ใช่ข้ออ้างนะ และผมบอกเลยว่า อันนี้ผมจะไม่นับอคติส่วนตัวหรือไม่นับทัศนคติส่วนตัวหรือความชอบส่วนบุคคลนะ บางคนอาจจะชอบ ช่องการดูสปอยมากกว่าการดูหนังจริงๆเนี่ย แต่ผมบอกเลยนะว่า การดูอนิเมะที่จริงสนุกกว่าดูสปอยเยอะครับ คุณดูการรีวิวเป็นแนวทางในการดูอนิเมะเรื่องนึงดีกว่า มันจะดีกว่านี้เยอะ นอกจากว่าคุณจะดูสปอย สปอยผมบอกเลยว่ามันไม่ มันไม่ได้ช่วยให้อนิดูอนิเมะแล้วดูสนุกขึ้นอะ มันทำให้ดูอนิเมะตอนนั้นดูน่าเบื่อไปเลย เพราะผมเคยแล้ว ผมเคยดูสปอย สมมติเมื่อก่อนอะผมเคยดูสปอยตอนหนึ่งแล้วมาดูอนิเมะตอนหนึ่งอะผมเบื่อเลยนะ ผมหลับเลยอะ เพราะว่าผมรู้มาแล้วนี่ ผมสปอยแล้วผมจะไปดูเลยอะอนิเมะอะ ผมจะไปดูตอนหนึ่งตอนหนึ่งมาอะใช่ไหม เออ เนี่ยผมก็มีความคิดอย่างนี้จริงเมื่อก่อนนะครับผม แล้วก็ผมก็เปลี่ยนความคิดว่า เรามาดูอนิเมะจริงดีกว่า เราไม่ต้องดูสปอย เพราะว่ากูดูแล้วกูสนุกกว่าดูสปอยเยอะ และดูรีวิวไปเชิงดีกว่าครับผมดูรีวิวช่องผมก็ได้ ดูรีวิวปู่โบ๊ทก็ได้ ดูรีวิวพี่โอลีนก็ได้ ดูรีวิวใครหลายๆคนก็ได้ มันมีคอนเทนต์รีวิวในไทยมันมีไม่กี่คนนะบอกตรง เอาตรงอ่ะที่ทำบ่อยที่สุดอ่ะ ณตอนนี้ก็มีแต่ผมอ่ะ เอาจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะกลับมาทำรีวิวแล้ว ก็มีแต่ผมจริงๆอ่ะที่มันเป็นคอนเทนต์รีวิวแบบจริงๆจังๆอะไรขนาดนั้นอะจริงๆจังๆเลยอ่ะ คือแบบตอนนี้ก็สี่สิบแปดเรื่องแล้วนะที่ผมรีวิวอ่ะ ผมถือว่ามาไกลมากแล้วผมช่องผมอ่ะ อันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของการดูเถื่อนดูอะไรต่างๆนะ เพราะว่า เอาตรงอ่ะ ไอ้ที่คนดูเถื่อนอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเห็นน่าจะเป็นเด็กอ่ะ เด็กอ่ะผมไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าเด็กบางคนมันไม่มีตังค์ อันนี้ผมเข้าใจได้นะผม เด็กดูเถื่อนผมไม่ว่าอะไร แต่ว่าถ้า ถ้าคนโตเด็กโตๆที่มีตังค์แล้วดูเถื่อน อันนี้พิจารณาตัวกันนะครับ และผมบอกเลยว่า ผม จะยึดติดของตัวเองว่าผมจะเกลียดสปอย เกลียดสปอยอนิเมะมากนะครับผม และผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อิจฉาช่องสปอยแม้แต่น้อย ทำไมผมต้องอิจฉาช่องสปอยอ่ะ ทั้งที่ว่าคอนเทนต์เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่มันไม่มีอะไรเลยนอกจากพูดแล้วมัน ตัดต่อแล้วก็มาพากย์จบ มันมีอะไรครับ ถามจริงอ่ะ ช่องสปอย ในยุคเนี้ยแม่งเกลื่อน ถามจริง มันเกลื่อนจนกลบคอนเทนต์รีวิวกลบคอนเทนต์แนะนำหายเรียบ เอาตรงอ่ะ สิ่งที่ผมน่าเกลียดที่สุดคือ YouTube ผม search ชื่อเรื่องนึงใน YouTube สปอยโผล่มาแล้ว นี่คือสิ่งที่เราต้องการกันเหรอครับ สิ่งที่ผมต้องการน่ะคือโผล่อนิเมะช่องหนึ่งและโผล่การรีวิวโผล่การแนะนำ ไม่ใช่โผล่สปอยมันคือการแนะนำตรงไหนครับ ผมถามแค่นี้เถอะ สปอยเกลื่อนมาก เกลื่อนจนกลบอย่างอื่นไปหมดแล้ว คนส่วนใหญ่เขาจะมองกันว่าคอนเทนต์อนิเมะส่วนใหญ่ในไทยเขามีแต่การสปอยเว้ย มันจะแย่ไปมากกว่านี้แล้ว อย่าให้คนส่วนใหญ่มองมองคอนเทนต์อนิเมะอย่างพวกเราเป็นการเป็นช่องเกี่ยวกับการสปอยและส่วนใหญ่เถอะครับ มันมากเกินไปแล้ว ผมอยากให้คนส่วนใหญ่คนทั่วโลกมองช่องคอนเทนต์ในไทยว่ามีคอนเทนต์ที่คุณภาพ มีการรีวิว มีการแนะนำที่มีคุณภาพ ไม่ใช่มันมีแต่การสปอยอนิเมะ แล้วการสปอยบางช่องมันไม่มีคุณภาพ อย่าให้คนเขามองเรามองคอนเทนต์ มองช่อง YouTube คอนเทนต์อนิเมะ มีแต่การสปอยเถอะ พอแล้วครับ มันมีมากเกินไปแล้ว ผมไม่ชอบ ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เว้ย ขออภัยที่อาจจะขึ้นเสียงหรืออะไรก็ตามนะ ผมขออภัยจริง แต่ผมอัดอั้นมานานมากแล้ว ผมอยากปล่อยมาก แล้วถ้าผมเจอคอมเมนต์แบบว่า ไม่มีเวลาดูอนิเมะตอนหนึ่งแล้วไปดูสปอยดีกว่า อย่าเอาข้ออ้างนี้มากับผม เพราะว่าผมสามารถแบ่งเวลาดูอนิเมะได้ อย่าอ่าเขาอ้างมาแบบนี้มาหาผม และอีกอย่างหนึ่งคือ ผมจะเกลียดการสปอยอนิเมะตลอดไปและจะไม่ ตัดคำพูดของคำนี้ออกไป เพราะว่าช่องของผมจะไม่มีคอนเทนต์การสปอยอนิเมะ สักเรื่องคลิปเลยและสักเรื่องเลย ผมไม่ ผมอยากให้ช่องของผมกลายเป็นช่องที่ มีคอนเทนต์ที่ไม่มีการสปอยและ เป็นเรื่องชูหน้าชูตาเลยเป็นเรื่องที่แบบว่า ให้มันเป็นสิ่งดีๆที่ ให้เขามองว่าเฮ้ยมันก็มีช่องที่ เป็นคอนเทนต์ที่ไม่มีการสปอยอนิเมะที่มันมีคุณภาพนะผมผมอยากให้ ช่องของผมเป็นอย่างนี้มากกว่า คนส่วนใหญ่จะได้มามองว่าคอนเทนต์อนิเมะ มีแต่ช่องสปอยครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ เมื่อการสปอยอนิเมะมีมากเกินไปนะครับผมช่องสปอยอนิเมะมีมากเกินไปก็ได้ครับผมตั้งอะไรเหมาะสมกับผมจะมาตั้งในปกนะครับผมโอเคขอขอบคุณมากที่มาฟังพอดแคสต์ครั้งนี้ครับผมก็พบกันใหม่กับตอนหน้าผมว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็คอนเทนต์ในช่องของผมนะผมก็ตามมาได้ทั้งดูอนิเมะแล้วบอกต่อสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะแนะนำอนิเมะพอดแคสต์เล็บแชร์ข้างหนังสือของ CMGUY ที่ผมติดตามก็ได้นะผมโอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมบ๊ายบายครับ